สวัสดีครับก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม PES 2021 นะฮะก็มาฝึกพากย์บรรยายนะครับ จำลองแมตช์การแข่งขันนะครับ พรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสถานการณ์นะครับของทั้ง2ทีมเนี่ยวูฟแฮมป์ตันเนี่ยอยู่โซนตกชั้นนะครับมี12 คะแนนอยู่อันดับที่ 18 นะฮะผมสำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 13 มี 22 คะแนนนะฮะในส่วนของแมตช์การแข่งขันล่าสุดเนี่ยของวูฟแฮมป์ตันเนี่ยนัดล่าสุดก็ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-0 นะครับเป็นฟุตบอลเปลี่ยนโค้ชนะส่วนแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็เปิดบ้านนะครับพ่ายกับบอร์นมัธไป 0-3 ซึ่งก็ค่อนข้างสถานการณ์ที่ย่ำแย่มากๆนะฮะสถิตินะครับ การเจอกันเนี่ยทั้ง2ทีมก็ 5 เกมล่าสุดเนี่ยแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 4 ครั้งแล้วก็วูฟแฮมป์ตันเอาชนะไปได้ 1 ครั้งนะฮะโดยในล่าสุดเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูเอาชนะไปได้ 4-3 นะครับผมก็เดี๋ยวผลคู่นี้นะครับจะเป็นยังไงก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้นะฮะแข่งจริงกันคือวันที่ 26 นะฮะ อ่ะก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่สนาม นะครับ มิลเลนสเตเดียมนะครับผมก็เป็นรังเหย้าของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับ ก็เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็นัดนี้ก็เป็นหนึ่งในแมตช์นะครับ Boxing Day ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ยก็จะมีเตะช่วง 29-30 นะฮะ ก็นักเตะทั้ง2ทีมนะครับลงสู่สนามนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นำทีมโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสเดี๋ยวเรามาดู line up ของนักเตะทั้ง2ทีมกันนะฮะ ทางฝั่งของวูฟเนี่ยมาในชุดเก่งเลยนะครับสีเหลืองนะฮะแมนยูไนเต็ดมาชุดเยือนสีน้ำเงินฟ้า เดี๋ยวเรามาดู line up ของเจ้าบ้านกันนะครับ ก็แมตช์นี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ ทางฝั่งวูฟก็หนีตกชั้นด้วยนะฮะ วูฟแฮมป์ตันมาในแผน 5-3-2 นะครับผู้รักษาประตูโจเซซานะครับก็มี back four 5 ตัวนะครับตรงกลางมีคูนินโญ่นะครับโจนินออตโต้กับมาติอุสคุนย่านะครับ หน้าเป้ามีราอูจิมิเนส ทางฝั่งของแมนเต็ดนะครับมาในแผน 3-4-2-1 นะฮะก็เล่นกองหลัง 3 ตัวครับ มาติเมนแม็กควายเดลิกนะฮะ วันนี้แมนยูเต็ดนะครับใช้หน้าเป้าเป็น ลาซุปฮอยลุนนะฮะเมื่อเกมที่แล้วเนี่ยตอนเจอกับบอร์นมัธเนี่ยให้เซิร์เซ่ลงนะฮะ ก็เละเทะเลยครับเกมบุกยังไม่ได้เรื่องนะฮะสำหรับ แมนยูเต็ดนะฮะ เกมเริ่มครับ วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับเจ้าบ้านชุดเหลืองนะครับเขี่ยจากซ้ายไปขวาครับ บอลตกมาที่อูกาเต้ครับ อูกาเต้ อามัดเยโร่ครับ วันนี้อามัดเยโร่ก็เล่นเป็น หน้าขวานะครับหน้าต่ำนะ เล่นคู่กับบูโน่ตรงกลาง ให้วิงขวาเป็นดาโลครับจังหวะนี้อามัดเยโร่ อามัดเยโร่ครับ คืนหลังมาที่กาเซมิโร่ กาเซมิโร่สวยครับอามัด ออกขวามา ดาโล อูกาเต้ บอลค่อนข้างไวนะ ออกขวามาเลยครับดาโล ดิโก้ดาโลครับ เพื่อนเรียกอามัด คอยอยู่หน้าประตูครับคาเซมิโร่ ออกซ้ายมาบ้างครับ มัสลาวี บูโน่เฟอร์นันเดสยิงลูกนี้โอ้โห ล่อเสาไปก่อนเลยครับลูกนี้ โอ้โห คือเคาะบอลอยู่ประมาณ 7-8 จังหวะนะครับอยู่ที่หน้ากรอบของวูฟนะฮะ เราได้จบด้วยนะครับลูกนี้10 นาทีแรกนะครับทางฝั่งของวูฟยังไม่ได้บอลเลยนะครับ บอลอยู่ที่คาเซมิโร่ครับ คาเซมิโร่ สวยครับจังหวะนี้โอ้โห ปล่อยบอลไหลครับออกไปก่อนนะลูกนี้ ไหนครับ บอลอยู่ที่ โยนเข้ามาจิมเนส เนลสันเซเมโด เอาสวยครับทำชิ่ง เอาบอลแย่งมาได้ครับมัสลาวี โอ้ช้าแล้วครับมัสลาวี โอ้โหจ่ายเกินครับจังหวะนี้เนลสัน โยนมาเลยครับลูกนี้ บอลอยู่ที่จอห์นนี่ออโต้ โอ้โหสวยครับเอาบอลลงดีมากครับมาร์ติเนสโยนตรงกลางโอ้โห จ่ายบอลขาดเกินๆนะครับจากหลังมาหน้าครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ บอลอยู่ที่อังเดโอนาน่า โอนาเล่นสั้นกับแม็กควาย แฮร์รี่แม็กควาย อูกาเต้กาเซมิโล ออกซ้ายมาเลยครับบูโน่ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับบอลมาที่ มัสลาวีครับ นัดที่แล้วก็ทำให้ทีม เสียจุดโทษนะครับสำหรับมัสลาวีไปเสียเหลี่ยมให้กับจัสตินไคเวิร์สนะฮะโดนจุดโทษไปเลย เล่นดีมาตลอดนะฮะ แม็กควาย อูกาเต้ เกมนี้ก็รูเบน อาโมริมนะครับก็ ให้ทางฝั่งคอบบี้ไมนูนะครับ เป็นตัวสำรองเลยเพราะว่าเกมที่แล้วนี่พลาดเยอะมากนะฮะ จ่ายบอลเสียนะครับเล่นบอลช้านะครับทำให้เสียลูก2และลูก3เลยสำหรับไมนู เกมนี้ก็เอาคาซิมิโร่ลงนะครับจับคู่เต้ครับ โอ้จังหวะนี้ครับมีกระแทกกันเล็กน้อยนะครับ แม้แต่ได้ฟรีคิกเนี่ยนี่ครับเส้นคองบอล75-22 75-25เนี่ย จังหวะนี้ครับบอลไม่ถึงนะครับ เซมิโลมาสลาวีเอาละครับมาสลาโอ้โห สะดุดครับ ไปครับจังหวะนี้ออโต้อ้าวครับบอลมาที่อามัดเยโร่อามัด เป็นใกล้ครับเบเต้ โอ้โหจะจ่ายทะลุให้ฮอยลุนนะฮะ บอลไปถึงโจเซซาโยนมา จังหวะนี้มัสลาวีโขกแย่งไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ ฮอยลุนโอ้โห2 รุม 1ครับไปได้ครับ จังหวะนี้ครับ โอกาสก็ครั้งเดียวนะครับต้นเกม จากบูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ ยังไม่มี โอกาสยิงเพิ่มนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ด ทางฝั่งของวูฟนี่ยังไปไม่ถึงครึ่งสนามเลยนะฮะ ก็ทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดก็บดอยู่ฝ่ายเดียวเลย ซึ่งของบอลนะครับ 30-70 นะฮะ อ้าวบอลออกครับวูฟได้ทุ่มครับ จังหวะนี้ มาที่โจนออโต้ เพื่อนเติมนะครับออกขวามามาซิอุส โยนมาที่จิมเนส โอ้โหเนลสันทันอยู่ครับจังหวะนี้กระชากไปแล้วครับจังหวะนี้เนลสันเซมาโดโยนเข้ามาลูกนี้เข้ามือโอนาน่าครับ ก็ยังไม่ได้ลุ้นอะไรครับ มาซิอุสคุนยา อามัดเยโร อามัดเยโรเข้ากลางที่เดโล เดโกดาโล อามัดเยโรครับ เปิดเข้ามาติดครับจังหวะนี้ มาติดได้ทุ่มครับจังหวะนี้ ก็สถิตินะครับการเจอกันทั้ง2ทีมก็แมนเต็ดเหนือกว่านะฮะ ก็5เกมหลังสุดก็แมนเต็ดเอาชนะไป4เกมนะครับ นัดล่าสุดก็ ไปเยือนวูฟก็เอาชนะไปได้4-3ตารางคะแนนเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับสำหรับวูฟก็แต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยบอลปลดโค้ชนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชนะ ก็ชนะเลสเตอร์ของรุดฟันเซอร์ลอยได้นะครับ3เม็ดเลย ส่วนใหญ่บอลเปลี่ยนโค้ชจะเล่นดีครับเดี๋ยวเราดูเกมนี้กัน ทางฝั่งแมนเต็ดจะโดนทีเด็ดหรือเปล่าเอาจังหวะนี้ครับ วูฟแฮมป์ตันได้ฟรีคิกครับเอาจิมเนสเล่นไวครับ บอลทำชิ่งมาลาอูจิมเนสโอ้โหไม่ผ่านครับ กองหลังเพียบเลย หมดเวลาครึ่งแรกนะครับก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป 0-0 เดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อนะฮะ เดี๋ยวมาดูการแก้เกมนะครับของโค้ชทั้ง2ทีมกันว่า จะมีนะครับสกอร์เพิ่มไหมนะครับโอกาสเข้าทำ1-0 ครั้งนะฮะครั้งเดียวจากบูโน่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะฮะเปอร์เซ็นต์ครองบอล 65-35 นะครับ ก็ทีมเยือนแมนเต็ดค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับ แฮร์รี่แม็กควาย อูกาเต้ คาซิมิโล แม็กควาย ก็ถือว่ายืนคุมหลังได้ค่อนข้างดีนะครับในเกมนี้ แต่ก็ระวังทีเด็ดนะฮะของวูฟแฮมป์ตันให้ดีนะครับ มาเทอุสคุนย่านี่โหมีความเร็วแล้วก็ยิงคมมากนะฮะ กาซิมิโล อูกาเต้เอาหมัด เอาเสียบอลนะครับจังหวะนี้เอาละครับ คุนย่า จิมิเนสโอ้โหเจก็เสียบอลเหมือนกันครับเข้า2ตัว นะครับโอ้โหจังหวะนี้จ่ายเกินครับออกข้างไปเลยครับโอ้โห รีบเล่นไปหน่อยนะครับสำหรับบูฟนะฮะ เอาละครับแมนเต็ดเปลี่ยนตัวเลยครับเอาอีเซ็นลงแทนอามัดเยโร่นะครับ ก็ตำแหน่งของอีเล็กเซนด้วยนะครับเป็นกลางลุกนะฮะ ก็ประสานงานกับบูโน่นะครับอีเล็กเซน มาลงมาก็ได้บอลเลยครับ จังหวะนี้อูกาเต้ ดาโลเล่นกับอูกาเต้ครับ2ตัว จ่ายตรงกลางมาอีเล็กเซน คาเซมิโล เอ้าเสียบอลง่ายครับโหจังหวะนี้ครับเอาละครับบูฟสวน โอ้โหคุณย่าครับเอ้าฟาวไหมลูกนี้เอ้าไม่ฟาวครับเล่นต่อครับมาทุคุณย่าโอ้เอาไม่อยู่ครับแม็กควายยิงลูกนี้เซฟได้ครับเอ้าซ้ำจบเลยครับเรียบร้อยนะฮะโอ้โห ดูครับ จังหวะนี้ครับ คือโอ้โหชิคุนโย่ครับโอ้โหแล้วดูท่าดีใจครับพี่แก โอ้โห คือแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยครับเอา ไม่อยู่ผมบอกแล้วครับว่า ระวังมาทุคุณย่าให้ดีนะครับเอาไม่อยู่นะทั้งเบียดทั้งดึงนะครับ จริงๆจังหวะแรกเอาหน้าก็เซฟได้นะครับแต่ว่าไม่มีตัวประกบนะครับกุนโย่นะครับอีกหนึ่งตัวนะ ก็โดนซ้ำเข้าไป 1-0 เลยครับโอ้โห เปิดครึ่งหลังมานี่คือโดนเร็วอีกแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็มีปัญหานะครับสำหรับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ จะเสียนะครับ ประตูขึ้นนำนะครับช่วงต้นเกมทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง ออกจะบ่อยหลายนัดแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับ แล้วก็ตั้งเกมไม่ทันนะฮะแต่ก็มาดูครับยังพอมีเวลาเหลืออีกประมาณรวมๆ30 นาที โอ้โหจ่ายเกินครับจังหวะนี้ จ่ายไกลนะครับ โดนไปแล้วครับ1-0นะฮะ ก็แมนยูไนเต็ดก็ นัดที่แล้วก็เพิ่งแพ้ไปนะฮะ อันดับเนี่ยถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดไม่ชนะในเกมนี้เนี่ยนะฮะ จะโดน แซงไปอีก2อันดับอาจจะล่วงไปถึงอันดับที่15ได้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูผลอีก2คู่นะฮะยิงลูกนี้โอ้โห จังหวะนี้ครับของฮอยลุนครับก็เบาเกินฮะ เข้ามือโจเซซา นะครับแมนยูไนเต็ดก็ต้องเอาประตูคืนได้ก่อนนะครับนาที60แล้ว อีกเส้นครับ ลาสมุทฮอยลุน ทำชิ่งครับออกขวาโอ้โหดูจังหวะนี้ครับเร่งเกินนะครับจังหวะนี้ของอีริกเซนนะฮะ แล้วครับแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนตัวครับเอามาคัตแรดฟอร์ดนะครับลงแทน มัสลาวีครับแรดฟอร์ดก็ โดนตัดชื่อจากทีมออกไป3เกมครับนันนี้ก็ได้ลงเป็นตัวสำรองนะฮะ นะครับจังหวะนี้แม็กควาย ก็ยังมีในส่วนของแอนโทนีนะครับ กับอเลฮันโดกรานาโชนะครับแล้วก็มีเซิร์กเซ่นะครับที่เป็นตัวเลือก3ตัว นะครับที่ จะเอามาเปลี่ยนเกมได้นะครับ จังหวะนี้ครับแรดฟอร์ด ไปแล้วครับแรดฟอร์ดโยนโอ้โหไปไหนครับลูกนี้โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหเอาละครับเปลี่ยนศูนย์หน้านะครับเอาเซิร์กเซ่ลงแทนฮอยลุนนะครับ เกมที่แล้วนี่ก็ลงตัวจริงนะครับเจอบอลมัดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นาที68นะครับ เกอร์ซา เลนสั้นนะครับ ก็หลังอ้าวจังหวะนี้ครับอ้าวดูครับลูกนี้คุณย่า ชิมิเนส แม็กควาย แฮร์รี่แม็กควาย เอาละครับโอ้โหบอลขาดขาดเกินเกินครับ เซเมโดโยนเข้ามาลูกนี้โอ้โหหม่งสกัดออกไปครับ ทางฝั่งวูฟได้ทุ่มนะฮะ อ้าวดูลูกนี้ครับ ก็สถานการณ์ก็ยังไม่ดีครับโอกาสก็ยังไม่มีเลยนะฮะสำหรับ แมนยูไนเต็ดนะครับผ่านไปแล้วประมาณรวมๆ15 ทีครับหลังจากที่โดนนำไปครับหาบอลที่แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ดมองเพื่อนตรงกลางครับโอเต้ออกซ้ายโอ้โหบอลไม่ถึงอีกแล้วนะครับขาดเกินเกินครับการจ่ายบอลจังหวะนี้แรดฟอร์ดโอ้โหเล่นเร็วครับ แรดฟอร์ด ไปครับกระชากไป นะครับเลี้ยงไปแล้วครับ สุดเส้นอีกแล้วครับแรดฟอร์ดคิดอะไรไม่ออกครับ เสียบอลโอ้โหจนได้ครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหดูครับ ขาดความมั่นใจไปเลยครับ นี่ครับมาสุดคุณย่านะครับโอ้โห ก็โดนเปลี่ยนตัวออกเลยครับเอาคุนเดลลงมานะครับที่เป็นดาวรุ่งนะ นาที 77 นะฮะ ก็เปลี่ยนตัวแรกนะครับสำหรับเจ้าบ้านวูฟนะฮะ เล่นดีมากนะครับตัวนี้ มีทั้งความเร็วความคล่องตัวแล้วก็ความแข็งแกร่งนะฮะ เส้นของบอล 34-66 ครับ เอ็กเซน โอ้โหเสียบอลครับจังหวะนี้เอาละครับได้สวนคิมิเนสกระชากขวาไปครับเพื่อนยังไม่เติมครับ นั้นเจ็ด4ตัวโอ้โหโดนกระแทกไปจังหวะนี้ฮะเซอร์เซ่ครับ เซอร์เซ่โอ้โหจะไปเองครับเอาได้อยู่ครับจังหวะนี้ คริสซินโย อ้าวจังหวะนี้ครับดาโลแย่งกลับมาได้ครับ ดาโลจ่ายมาอูกาเต้ครับเอาเสียบอลง่ายเกินครับจังหวะนี้ครับ นาที 82 นะครับ ก็ยังเป็นทางฝั่งวูฟครับเจ้าบ้านขึ้นนำ 1-0 ลูเบน อโมริมนะครับก็คุมทีมไปแล้ว9เกมนะ ชนะ4แพ้4เสมอ1ทุกรายการนะ ถ้าเกมนี้แพ้ก็จะเป็นเกมที่5ครับ ก็จะเป็นการคุมทีม10เกมชนะได้แค่4ครั้งเท่านั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีม ที่ออกสตาร์ท10เกมได้ย่ำแย่มากๆครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเซ็กเซ่นะฮะ ก็น่าเห็นใจนะครับสำหรับอโมริมนะฮะ เข้ามากลางฤดูกาลด้วยก็ ยังไม่ได้ซื้อตัวนักเตะด้วยนะครับจังหวะนี้ครับราอูล ชิมิเนสจ่ายมาตรงกลางมาที่ออโต้โอ้โหเสียบอลครับเอาละครับจังหวะนี้สวนกลับนะครับของแมนยูไนเต็ด บูโน่ครับเซิร์กเซ่ เอาละครับจังหวะนี้ครับโอกาสสุดท้ายของแมนยูไนเต็ดแล้วนะครับดาโลอูกาเต้ครับ อูกาเต้โอ้โหเสียบอลครับเรียบร้อยไปเลยครับ จบเกมนะครับผมก็วูฟแฮมป์ตันวอนเดอร์เรอร์นะครับเปิดบ้านเอาชนะแมนยูไนเต็ดไป 1-0 ได้ประตูจากคูซินโญ่นะฮะนาทีที่ 56 นะฮะ ก็เก็บ 3 คะแนนนะครับก็ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 17 ของตารางนะครับผมก็หนีโซนตกชั้นไปชั่วคราวนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวนะครับเรามารับชมนะครับแมตช์การแข่งขันจริงกันได้นะครับในวันที่ 26 นะฮะช่วง Boxing Day เลยนะฮะก็ผลจริงจะเป็นยังไงก็อย่ามาติดตามได้นะครับสำหรับนะครับ เกมฝึกพากย์บรรยายในวันนี้ก็ ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe เจ้าวันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ